สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะมา วัดระยะห่างวาล์วของ ซี บี อาร์ นะครับพอดีมีลูกค้านะครับเอามาให้เซตฝาให้นะครับแล้วก็วัดแผ่นชิมวาล์วนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ช่างนี่ช่างโดมนอนน้อยนี่ <laughs> อย่างตึงนะเดี๋ยวให้ช่างโดมช่วย อ่าบอกวิธีแล้วกันนะครับอันนี้คือ เพราะว่าฝาตัวนี้คือมันเจียบานะครับแล้ว มันหาแผ่นชิมเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าใช้อันเดิม หนึ่งเลยปัญหาวาล์วยันมันเกิดแน่นอนนะครับ เราก็ต้องหาแผ่นชิมวาล์วใหม่นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ เราก็หาแผ่นชิม standard แหละเอาที่มันบางที่สุดนะครับมาวัดนะ ผมก็ซื้อตัวบางมาให้เพราะว่าถ้าเราใช้เดิมมันมันยันเลยไงเราจะหาวิธีการ วัดไม่ได้นะครับตัวนี้ผมไปซื้อตัวบางสุดมานะครับแล้วผมก็มาวัดหาระยะใหม่นะครับ คือมันจะง่ายสุดละนะครับก็คือระยะห่างวาล์วของ ซี บี อาร์ นะครับ วาล์วไอเสียอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับวาล์ว ไอ ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับบวกลบได้ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดสาม นะประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสองจุดสาม นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลองวัดดูแล้วกันนะครับลองทำตัวตามได้นะครับ แล้วก็ใส่กระเดื่องนะครับหรือใส่ เขาลูกเบี้ยวนะครับใส่แคมนี่แหละนะครับ ใส่ปุ๊บใส่ฝาให้เรียบร้อยใส่แผ่นชิมที่เราซื้อมาเลยนะครับหรือว่าใครมีแผ่นชิมบางก็ ใส่ไปได้เลยครับไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวบางสุดนะครับใส่แล้วมันไม่ยันก็ใช้ได้นะครับ ใส่แล้วก็ดู mark นะครับทั้งสองข้างแล้วก็ขันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมขันไปที่ หนึ่งสองศูนย์กิโลกรัมเซนนะครับหรือสิบสองนิวตันนะครับตัวนี้นะ ทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วก็หาเป็นชิมอ่ะโดมลองวัดดู เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลองคิดตามดูนะครับ เราก็หา feeler นะครับหรือว่า เนี่ยตัวนี้แหละเขาเรียก feeler เนาะ มาลองเสียบดูเลยครับมาลองดู อ่ะโดมแย่ สมมติผมขันไว้แล้วกันนะครับขันแล้วนะครับ แล้วผมก็ใช้ feeler แย่นะครับเอาพอดีๆนะครับ ไม่ต้องเอาจนแน่นจนเกินไปนะครับถ้าแน่นจนเกินไปปุ๊บเวลาเราใช้งานไปปุ๊บมันจะยันนะครับ อ่าตัวนี้ได้เท่าไหร่โดม ตัวนี้ไอไอเสียหรือไอดี
ไอดี
ไอดีนะครับไอดีวัดได้เท่าไหร่ อ่ะลองวัดดู ได้เท่าไหร่ตัวนี้ อ่ะเวลาเสียบนะครับถ้าเราไม่มีโซ่ราวลิ้นเราก็ ใช้ แนวนะครับแนวเฟืองโซ่ราวลิ้นนี่นะครับให้มันตรงกันนะนี่ครับเราก็ใช้มือจับ เราไม่ต้องใช้แน่นจนเกินไปนะครับอ่ะโอเคอันนี้แน่นไปไหม เสียบได้ไหมแน่นไหม
ได้อยู่พี่
อีกเบอร์หนึ่ง อ่าได้เท่าไหร่แน่นไปอีกเบอร์นึง ได้ไหมครับ ได้ไหม
อันนี้พอดีพี่
พอดี เอาจนหาจนพอดีนะครับ อย่าใช้จนแบบแน่นจนเกินไปเวลาเราดึงมันฝืดนะครับพอฝืดมากปุ๊บ อ่าเราก็ดูเบอร์ของ feeler นะครับ ตัวนี้ โดมเบอร์เนียล่ะ ว่าตัวนี้มันเป็นค่าของรถยนต์อ่ะลองคาบดู ผมใช้เป็นตัวเบอร์ตัวนี้มันจะหนาไปนิดนึงเท่าไหร่
ศูนย์จุดสามเก้า
ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ ดีขวา ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ แล้วเราก็หาค่านะครับ สมมติผมเป็นสามเก้าแล้วกันเนาะ แล้วเราเราก็มาลองคิดดูนะครับ มาผมพาเพื่อนๆกดตามแล้วกันนะครับ อันนี้ผม ผมวัด ไอ ดี นะครับต้องสองตัวเลยนะครับ ผมได้ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า ให้เอาค่าที่เราวัดได้นะครับ ค่ามาตรฐานเดี๋ยวลองวัดดูก่อน อ่า ผมได้ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ ลองดูนะ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ ลบค่ามาตรฐาน ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ แล้วก็บวกนะครับ อ่า
บวกความหนาของแผ่นชิม
อ่า บวกความหนาของแผ่นชิมนะครับ แผ่นชิมอยู่ที่
หนึ่งจุดสี่สองห้าครับ
บวก หนึ่งจุดสี่สองห้า นะครับ นะครับ อ่า ได้เบอร์แล้วครับ ได้เบอร์แผ่นชิมแล้วที่เราจะเอามาใส่นะครับ ก็พอเราได้เบอร์ปุ๊บ เราก็ไปเลื่อนหาใน part อะไรของ Honda นะครับสำหรับใครที่ไม่มีขนาดหรือว่ารหัสนะครับ เราก็ไปสั่งที่ Honda ได้เลยนะครับ ผม แต่ผมขึ้นให้แล้วกันนะครับ ลองเลื่อนเลื่อนดูนะครับ มันมีหลายขนาดนะครับ เอาอย่างสมมุติ อ่า เราหาได้หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งจุดหกเก้าห้านะครับ แล้วมันไม่มีเบอร์นะครับ เราก็มันจะมีเบอร์ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เอาเบอร์ที่ใกล้เคียงแล้วกันนะครับ ใกล้เคียงที่สุด ลองบวกลบดูครับ หรือว่าถ้ามันมี หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เราก็ใช้เบอร์ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ ลองลองลองเอาเบอร์ที่มันใกล้สุดนะครับ แล้วก็จดรหัสไปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ มีหลายเบอร์หลายขนาดนะครับ อันนี้คือวิธีหาระยะห่างของชิมวาล์วนะครับ รถ ซี บี อาร์ นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ ก็ลองคำนวณดูครับ ก็บอกก่อนนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่เป๊ะนะครับ มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือเราด้วยนะครับ เวลาเราดึงนะครับ เนี่ย จะจะบอกว่าเอาตามผมเลย ก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะโดมลองดึงดู มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือเราจริงๆนะครับ ตัวเนี้ย เบอร์สองเบอร์มัน อ่ะลองเอาอีก อันนี้ได้ไหมฟิตไหม
ฟิตอยู่พี่
ฟิตอยู่นะครับ ลองดึงดูนะครับ ไหนลองเอาอีกเบอร์หนึ่งนะ เอาที่มันหลวมกว่านี้ได้ไหมไอ้ฝั่งนี้มันจะตึงมานิดนึง ลองดู ตึงไหม ได้ไหม
มันยิ่งฟิตขึ้นเลยพี่
นะ
มันยิ่งฟิต
เอาบางลงหน่อย ดีขึ้นไหม พอดี อ่ะโอเคแล้วกันทั้งสองตัว
ครับ
โอ้โหเกียร์บาทแน่นอน นะครับโอเคนะครับได้ค่าแล้วนะครับเราก็ได้เบอร์แผ่นชิมเรียบร้อยนะครับเราก็ไปสั่งนะครับไล่ตามหาสั่งเลยนะครับ ไอเสียก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะไอดีไอเสียก็ใช้วิธีการวัดเหมือนกันเลยครับแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ลองอใช้ เครื่องคิดเลขกดดูนะครับว่าเราจะใช้แผ่นชิมเบอร์ไหนนะครับเพราะว่ามันมีหลายเบอร์หลายขนาดนะครับ แต่ถ้าใครมีแผ่นชิมบางๆสุดๆนะผมว่ามันจะง่ายกว่าเราใช้แผ่นชิมเดิมนะเพราะว่าเราเราเจียบ่าปุ๊บมันมันลงมาเยอะนะครับแผ่นชิมเดิมมันอาจจะยันได้นะครับแล้วก็เวลาเราขันปุ๊บถ้าเราขันแล้วนะครับหมุนตัวเนี้ยแน่นนะครับอย่าวัดนะ ก็คือต้องหาแบบนั้นไม่ได้เลยนะครับเราต้องใช้วิธีแผ่นชิมบางนะครับแล้วก็ลอง อวัดดูนะครับมันจะตรงเป๊ะกว่านะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับใครสงสัยจุดไหนก็ลองคอมเมนต์ถามได้นะครับก็ขอบคุณนะครับช่างโดมนอนน้อยเป็นช่วยผู้ช่วยนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือว่าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วกับปาก